อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ เช้าวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ทาคาชิโฮะกอชกันครับ ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นจุดมุ่งหมายของใครหลายๆคนนะครับที่ต้องการมาแวะเที่ยวที่นี่ถ้าได้มาฟุกุโอกะกันนะ เพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลย ที่ควรจะต้องมาดูวิวทิวเขา คือที่เนี่ยสวยจริงๆนะครับแบบไม่จกตาเลย แต่ผมเนี่ยเสียดายมากๆนะครับช่วงก่อนที่ผมมาเนี่ยมันมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะทำให้น้ำบนเขาเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ ปริมาณน้ำเนี่ยที่ไหลลงมาเนี่ยมันทำให้เยอะขึ้นเนาะทำให้ผมเนี่ยสุดท้ายแล้วอดพายเรือครับ เอาจริงๆผมก็แอบเซ็งเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็มาพลาดการพายเรือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวรอบนี้เลยนะครับ ก็ทั้งที่เราจองมาตั้งแต่อยู่ประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหตุจำเป็นนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ พนักงานเขาก็ต้องขอยกเลิกเที่ยวของการพายเรือไปก่อนนะครับ โดยที่ผมเองเนี่ยก็จองผ่านเว็บไซต์มานะครับ ก็จะมีการโอนเงินคืนผ่านบัตรของเราผ่านระบบอัตโนมัติเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับใครที่มาผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าอยากมาพายเรือก็แนะนำว่าอยากให้จองมาก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาลุ้นนะ ถ้าเกิดคนเยอะขึ้นมาเนี่ยจำนวนรอบเต็มเราก็อดพายนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากมาลุ้นหน้างานตื่นเต้นดีก็มารอดูที่หน้างานได้นะครับ โดยหุบเขาทาคาชิโฮแห่งนี้นะครับเป็นหุบเขาลึกที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟอาโซเมื่อหลายพันปีก่อนทำให้มีร่องลึกลงไปจนเป็นช่องหิน รวมไปถึงยังมีแม่น้ำที่ตัดผ่านตรงกลางเนี่ยมีชื่อว่าโกคาเซะนะครับทำให้วิวตรงนี้ที่มองมาจากเรือเวลาที่ล่องเรือผ่านเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นสองข้างทางเป็นหินสูงชันที่สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ถือว่า unseen มากๆเลยนะครับรวมไปถึงถ้าใครอยากได้ feel แบบการประจนภัยเล็กๆนะก็สามารถเดินที่ด้านบนในทางเดินเรียบหน้าผาได้นะครับซึ่งจะมีระยะทางประมาณ 1 กิโลนะครับในระหว่างที่เราเดินนะครับก็จะมีวิวทิวเขาอยู่ข้างทางตลอดเวลานะมองลงมาเห็นน้ำตกด้วยนะและเมื่อเราเดินไปจนสุดทางนะครับจะมีศาลเจ้าทาคาชิโฮะอยู่ด้วยนะครับที่นี่ก็สามารถมาแวะถ่ายรูปได้เลยนะ เราเจอหมาป่า หมาชิบะ
หมาใช่ปะ
หมาที่สงสัยว่าตัวเองเป็นหมาหรือเปล่า
หมาอะไรที่สงสัยว่าเป็นตัวเอง
หมาอะไร
หมาใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้มาอยู่เรียวเวย์ ฮะ รถไฟเพิ่งไปเหรอ
เออพี่ว่าดูดินั่นอะไรอ่ะ
ไหน
ท้องฟ้าท้องฟ้า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ท้องฟ้าดิ
ท้องฟ้ามีอะไรอ่ะ
เออท้องฟ้ามีอะไรก็ไม่รู้
เครื่องบินนะคะ
แต่มันเป็นสีรุ้งเลยเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นเป็นสีขาวอะไรรอบ
เดี๋ยวจะมาขึ้นรถไฟกันที่นี่ เป็นรถไฟที่ เขาก็แนะนำว่าให้มา เป็นรถไฟที่ดูรอบๆเมืองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งดู ท่องเที่ยวที่นี่กัน ที่นี่เรียกว่า อามาเทระสุเรลเวย์ อยู่ที่ ทาคาชิโฮะรถไฟสายนี้ก็เป็นรถไฟสายพิเศษนะครับ ที่จะนั่งกินลมชมวิวชมบรรยากาศภายในเมืองของทาคาชิโฮะนะครับ โดยที่รอบที่มีรถไฟเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะแบ่งทีนึงเนี่ยประมาณ 40 นาทีมีรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นรถไฟรอบนี้ก็จะมีค่อนข้างต่อเนื่องนะ โดยผมเลือกรถไฟในรอบเที่ยง 20 นะครับ และค่าบริการเนี่ยของเด็กตั้งแต่อายุ 1-5 ขวบอยู่ที่ 700 เยนนะ แล้วก็ 7-15 เนี่ยอยู่ที่ 1,300 เยน ส่วน 16 ปีขึ้นไป 2,000 เยนครับ และพอเรามาถึงที่นี่สิ่งที่ต้องทำก่อนเลยก็คือต้องปั๊มตายางนะครับ เป็นที่ระลึกเอาไว้นะ เป็นของคุมาโมโตะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะที่เรามาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเรามีเวลาเหลือครับ เหลือจากที่เราไม่ได้ไปพายเรือนั่นเอง ทำให้เกิดที่เที่ยวที่นี่ขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะว่าเราเผลอไปหยิบแผนที่กิจกรรมของที่นี่มาดูนะครับ ทำให้เรารู้ว่ามันมีกิจกรรมนั่งรถไฟแบบนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เราได้มาทำอะไรที่นอก plan จากที่เราวางแผนไว้จากในประเทศไทยนะ และนอกเหนือจากกิจกรรมนั่งรถไฟนะครับ ในแผนที่ที่เขามีให้เนี่ย ตรงประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีกิจกรรมอีกมากมายภายในเมืองนี้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ไปแล้วก็ลองไปหยิบแผนที่ดูนะครับ ว่ามีกิจกรรมให้เราไปทำกันในเมืองนี้นะครับ ไปครับ ไปดูบรรยากาศการรถไฟกำลังจะออกละ ออกแล้วออกแล้ว ไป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 ข้างบนด้วยไปไปข้างบนด้วย บายบาย และจุดเด่นของรถไฟสายนี้ก็คือความสวยงามของธรรมชาติครับ คือมองไปสองข้างทางเนี่ยสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งต้นไม้วิวทิวเขานะเต็มไปหมดเลยครับ คือต้องบอกว่าที่นี่สวยจริงๆนะ คือเหมือนจุดเด่นของเมืองนี้คือมาขายความเป็นธรรมชาติเลยครับ และทุกคนก็จะได้รับแบบอากาศที่บริสุทธิ์ไปครับ และความพีคของรถไฟสายนี้ยังไม่หมดครับ มีตรงจุดนี้ด้วยครับ ภายในอุโมงค์ก็จะมีแสงไฟแสงสีเสียง เสียงไม่มีมีแต่เสียงลมนะ แต่แสงเนี่ยสวยมาก เป็นการฉายไฟขึ้นไปด้านบนที่ฉายชนกับผนังของอุโมงค์นะครับ แล้วด้านในมันก็จะมืดเนาะ แล้วมันก็จะเห็นเป็นสีแบบนี้สวยงามมากๆนะครับ ใครที่มาก็ส่วนใหญ่ก็มารุมถ่ายรูปกันมุมนี้แหละครับ และแสงไฟสวยๆแบบนี้รวมกับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับ อากาศเย็นพัดสบาย ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยโรแมนติกขึ้นมาเลยนะครับ ใครที่มาเป็นคู่เนี่ยผมว่าโอ้โหฟินแน่นอนครับ และความพีคของที่นี่ยังไม่หมดนะครับพอรถไฟเนี่ยมาถึงตรงปลายทางนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นหุบลงไปนะเป็นเหมือนกลางทางและก็จะรถไฟเนี่ยก็จะจอดนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้อยู่ในจุดที่ชมวิวแล้วสวยที่สุดของที่นี่เลยนะครับและความน่ารักของรถไฟสายนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะพอมาถึงตรงจุดปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับกัปตันรถไฟของเรานะครับก็หยิบปืนพ่นฟองอากาศออกมาจากหน้าท้องนะครับเหมือนโดเรมอนเลยนะครับขึ้นมาเป่าฟองอากาศให้พวกเรานะเพื่อ entertain นักท่องเที่ยวโคตรสุดจริงๆครับที่นี่ และหลังจากที่เราอยู่ในจุดชมวิวนี้ประมาณ 5-10 นาทีเรียบร้อยนะครับเราก็นั่งรถไฟไปต่อนะจนสุดทางพอสุดทางปุ๊บเนี่ยรถไฟก็จะขับย้อนกลับเส้นทางเดิมนะครับกลับไปจุดเริ่มต้นนะ อ๋อ อันนี้เป็นทางตันแล้วทางตันแล้ว โอ้โห ตันละ
ถ่ายรูปไหม
ต่อไปจะไปทางนู้นละ
อ๋อไปทางนี้แหละ
มาทางนี้ละ
Yeah.
เป็นว่าผมค่อนข้างประทับใจกับรถไฟสายนี้มากๆเลยนะครับที่อยู่ในเมืองของทาคาชิโฮะนะใครที่มี plan ที่จะมาเที่ยวผมแนะนำเลยนะครับให้เตรียมตัวมาให้ดีเนาะเตรียม prop เตรียมชุดมาให้พร้อมเลยกับการถ่ายรูปกับรถไฟสวยๆนะครับและผมว่ามันเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆเลยนะครับที่แต่ละเมืองเขาพยายามพัฒนาหาจุดเด่นสำหรับการท่องเที่ยวนะครับเพื่อมาให้แบบนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วก็มีจุดเด่นมีจุดถ่ายรูปมีจุดเช็คอินนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและหลังจากที่เราอยู่เมืองนี้กันมาแทบจะครึ่งวันนะครับหลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเข้าเมืองนะครับมาที่เมืองคุมาโมโตะครับเมืองหลวงของจริงและก็จะมีแต่แสงสีเสียงเอ๊ะใช่ไหมเนาะแต่ก็จะเป็นเมืองแบบเมืองจริงๆครับตามแผนเนี่ยผมก็จะเอารถเนี่ยมาเก็บที่โรงแรมให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเช็คอินแล้วเนี่ยเราก็ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับก่อนอื่นครับเราต้องเติมพลังด้วยอาหารก่อนครับและมื้อนี้เป็นมื้อมิชลินเลยครับชื่อร้านว่าคาสึเลสึเทอิชินชิไกอ่านได้รอบเดียวนะครับไม่อ่านซ้ำนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ร้านนี้เนี่ยขายทงคัตสึครับเป็นร้านที่อร่อยมากๆจริงๆเลยแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มาที่เมืองคุมาโมโตะแล้วนะครับอยากให้มาลองร้านนี้จริงๆ หลังจากที่เราอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปเดินเที่ยวที่เมืองคุมาโมโตะกัน และแน่นอนครับ เราหนีไม่พ้นโซนที่เป็นย่านช้อปปิ้งเลย ถนนที่ผมไปเดินเนี่ยก็จะมีชื่อว่ากินซ่าโดรินะครับ ก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้า มีร้านขายของฝาก ร้านขนม ร้านอาหารเนี่ยเต็ม2ข้างทางเลยนะครับ และพอเราช้อปปิ้งจนได้ที่นะครับ ก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ ผมพักที่โดมี่อินนะ ตัวเนี่ยผมก็เคยพักโรงแรมนี้ที่ฮอกไกโดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบโรงแรมประมาณนี้มากๆเลย เพราะว่าตอนกลางคืนนะครับ ช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มเนี่ยก็จะมีราเมงให้กินด้วยนะครับ กินฟรีนะครับ แล้วก็ทานได้เต็มที่เลย ใครไม่อิ่มก็สามารถเพิ่มได้นะ และพอเรามาถึงที่ตัวห้องนะครับ เอากระเป๋าขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มาดูห้องกัน ห้องเนี่ยก็จะมี2เตียงนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีตัวฟูกที่ให้มาปูเพิ่มอีก2ที่นะครับ ส่วนภายในห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เพราะจะแยกเป็นห้องชัดเจน มีตู้เย็น มีอุปกรณ์ที่สำหรับชงชาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับโรงแรมนี้ และในส่วนของห้องอาบน้ำก็มีอ่างแล้วก็ shower ให้พร้อมเลยนะครับ พอเราเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ลงมาทานอีกหนึ่งมื้อนะครับที่เป็นราเมงฟรีนะครับที่เขาให้บริการเป็นอีกหนึ่งมื้อครับที่อร่อยแบบเต็มที่เลย พอเราทานมื้อค่ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาผ่อนคลายบรรยากาศครับ ผมไม่ได้อาบน้ำที่ห้องตัวเองนะ ผมก็มาอาบน้ำที่ด้านบนของอาคารนี้เลย ชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นห้องออนเซ็นครับ โดยที่ที่นี่เนี่ยก็จะมีไอติมให้บริการด้วยนะครับ เป็นของ Hershey ครับ เราก็สามารถหยิบกินได้เต็มที่เลยนะคะ จะเป็นกินก่อนอาบน้ำก็ได้ หรือว่ากินหลังอาบน้ำก็ได้ ที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็แช่ออนเซ็นไปในตัวเลยนะครับ พอผมแช่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ออกมากินอีกรอบนึงครับ คือเอาให้จุใจอะอิ่มหนำสำราญเลย ส่วนตอนมื้อเช้าเนี่ยถ้าเรามาแช่ด้านบนเนี่ยครับ ของกินเนี่ยก็จะเป็นพวกนมเปรี้ยวนะครับ และแล้วก็ผ่านไปอีก1วันนะครับ เวลามาเที่ยวเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วๆครับ และเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะตื่นแต่เช้านะครับ พรุ่งนี้เรามีนัดที่จะไปแต่งชุดกิโมโนกันเพื่อเที่ยวในเมืองคุมาโมโตะครับ เราได้เตรียมร้านเช่าชุดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีการจองชุดล่วงหน้าไว้แล้ว ไว้กดติดตามนะครับ พรุ่งนี้เราไปดูกันว่าชุดจะสวยขนาดไหน เราไปเดินเที่ยวคุมาโมโตะกันครับ